ครับตอนนี้เรามาดูชิงที่สามกันนะครับหลังจากที่ ที่หนึ่งที่สองได้ไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นแม่ซุกกับ เจริญราชครับ เริ่มครับนี่ชิงที่ ชิงที่สามครับ <laughs> เครื่องกับมาเติ้งเลยโคตรมาน้อยนะ อ่าล็อกรอครับล็อกรอแล้วครับใจเทคนิคครับ <laughs> ยังอยู่เจอกันอยู่ครับยังดูเจอกันอยู่ครับ แม่สุกยังนิ่งอยู่ครับ เจริญราชยังหาจังหวะอยู่นะ สังเกตดูเท้านะนี่
ล้วงกับลบมันอะรอลบมันอย่างเดียวเลย
ห้อยไว้สบายสบายไข่เผลอครับมีซิดโดนลวงแน่นอนครับ ไก่ เนี่ย เอ้ยเผลอเผลอขยับเข้าไปโดนแล้วจังหวะนี้ครับโอ้ถือว่าใจจังหวะเป็นประโยชน์นะครับ สุดยอดอ่ะ เจริญราชได้ที่สามไปนะในการแข่งมวยทะเลนะครับผมโอ้แม่ซุกนี่พลาดนะครับ แต่บอกกับนั้นนี่โอ้นะ ส่งมาสองรุ่นนี่พลาดสองเลยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม